เฮ้ยนี่ไงเห็นแล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะมันเป็นยังไงเนี่ย เฮ้ยมันเป็นกลมๆว่ะมันยังไงวะครับนั่น สวัสดีครับผมJOETHzครับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาตามล่าฐานทัพของ Epsilon นะสำหรับฐานทัพนี้ครับก็เป็นลัทธิศาสนาของเกม GTA ภาค 5 นะฮะแล้วก็ในฐานทัพนะฮะก่อนที่เราจะเข้าไปได้นะฮะมันจะมีหน่วยสวาทนะฮะที่ปกป้องฐานทัพนี้อยู่นะฮะก็คือเราอาจจะต้องต่อสู้กับหน่วยสวาทพวกนี้ก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบนด้านนั่นเองครับแล้วก็ด้านบนนี้มันจะเป็นฐานทัพที่เรามองไม่เห็นด้านบนเลยนะฮะมันจะซ่อนอยู่ประมาณสักก้อนเมฆแถวๆนี้แหละนะฮะเราก็จำเป็นจะต้องขึ้นไปดูนะว่าข้างบนมีอะไรอยู่บ้างนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามก็ด้วยเดี๋ยวเรามาเริ่มกำจัดทหารพวกนี้ก่อนเลยกันเนาะนี่หน่วยสวัสดพวกนี้เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่คนนี้โอ้โหมองไม่เห็นหัวเลยทีเดียวเจ้านี่เอาแล้วครับ ต้องใช้ sniper หน่อยนี่ อุ้ยมันยิงมาว่ะนี่เอาดิ 2 3อีกคนเดียว โอ้โหมัน เหงานี่ไงมันเห็นเราแล้ว แค่จะเข้าไปก็ลำบากแล้วนะครับเนี่ยเราอาจจะต้องใช้อาวุธประชิดนะครับตอนนี้ เข้าทางไหนดีเข้าทางนี้เลยแล้วกันนะนี่ไงได้แล้ว โอ้โหเยอะมาก Epsilon ฐานทัพ Epsilon นี่มีทหารคุมอยู่เต็มไปหมดเลยนะเนี่ยนี่อ่ะเรียบร้อยนะฮะไอคนนี้ โอ้โหโอ้โห อ๋อแสดงว่าเราอาจจะต้องมาฝั่งนี้ ทางเข้าน่าจะอยู่ตรงนี้ป่ะ นี่ไงอุ้ย ทางเข้ามันซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะ เพราะว่าหลายคนอาจจะมองไม่เห็นนะผมก็เหมือนกันนะ ทางขึ้นมันช่างไกลเหลือเกินนะฮะป่ะ ลงแบบ ลูดๆนะฮะแล้วก็มีเสียงเพลงของชาว Epsilon ด้วยนะฮะป่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงสถานที่ของชาว Epsilon แล้วนั่นเองครับเพราะว่าเราปีนบันไดนี่มันช้าไปหน่อยนะก็เดี๋ยวใช้รถแล้วกันเนาะในการขึ้นไปนะฮะ ไปครับโอ้โหรถคันนี้ ขนาดใช้รถเอาเดี๋ยว ตอนนี้เราได้รถแล้วครับโอ้โหดูดิโคตรเท่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่ารถคันนี้มันจะพาผมขึ้นไปด้านบนได้หรือเปล่านะโอ้ได้นี่ว่ะ <laughs> ได้อยู่แล้วครับท่านโอ้โหดูดิโคตรเท่ มาแล้วครับใกล้จะถึงแล้วครับเอ้ยด้านบนเดี๋ยวด้านบนมีใครอยู่นั่นนะ ด้านบนก็มีทหารอยู่ด้วยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยมันถือปืนอะไรวะนะเฮ้ยเดี๋ยวมันถือปืนโหดจังเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้นะฮะเราอาจจะต้องทำแบบนี้เลยมา อยู่ไหนมันอยู่ไหน จังหวะนี้โอ้โห โคตรโหดกระโดดยิง มันมี3ทางว่ะพักพวกแสดงว่าตัวเกมนะฮะมันจะให้เราเลือก ทางหนึ่งนะฮะที่สามารถไปได้นะเดี๋ยว <laughs> อย่าบอกนะว่าถ้าเราเลือกผิดมันจะตกแผนที่เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนเอาอันแรกแล้วกันนะฮะมาดูกันเฮ้ย ยังไงครับ ยังไง เดี๋ยว เอ้ามองไม่เห็นเลยครับ เอ้า ถูกไปเนี่ย ถูกไหมเอ้าถูกเฉยเลยเฮ้ย งงครับท่านอ่ะโอเคเราอาจจะต้องขึ้นไปด้านบนโดยการวิ่งแล้วกันนะฮะตอนนี้ <laughs> มาแบบงงๆนะฮะจังหวะนี้นะฮะ โอเคเราก็ขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะอุ้ยด้านบนมีรถด้วยคุณพระช่วยนี่มีรถให้เราเลือกนะฮะแสดงว่ามันอาจจะให้เราเลือกรถนะคันที่แรงๆนะฮะเพื่อจะขึ้นไปด้านบนนะฮะโอ้โหพระช่วย เฮ้ยนี่ไงเห็นแล้วเดี๋ยวดูก่อนนะมันเป็นยังไงเนี่ย นี่มันเป็นกลมๆว่ะมันยังไงวะครับนั่นเดี๋ยวเราเอารถคันไหนดีนะฮะเอาเดี๋ยวอยู่ดีๆมี2คันเฉยเลยหรือว่ามันจะซัมมอนมาเรื่อยๆวะลองดูดิเอานี่ไงจริงด้วย <laughs> จริงด้วยครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย แบบนี้ก็ได้เหรอโอ้โหมาเรื่อยๆนะฮะจังหวะนี้เอาเดี๋ยวรถติดแล้ว ว่ามันดีว่ะโอ้โหอย่างนี้ก็ได้เหรอถ้าทุกคนพร้อมผมก็พร้อมเหมือนกันนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราตั้งหลักก่อนนะฮะ ป่ะลุยครับท่านจังหวะนี้โอ้โห รถเทพมากเลยนะฮะไปครับ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ถึงเนี่ย อ๋อถึงอยู่นะครับป่ะ นี่ โอ้โหแผนที่สวยมากเลยดูดิ มันกระโดดได้ใช่ไหมเนี่ยนี่ไงกระโดดนะฮะโอ้รถบ้าอะไรกระโดดได้เดี๋ยวมีคันเดียวอย่าเพิ่งพังโอเคเราถึงทางแยกแล้วนะฮะทางแยก น่าจะไปทางขวานะหรือทางซ้ายนะถ้าทางขวาน่า <laughs> จะสู่ความเบื้องว้างอันไกลโพ้นนะฮะไป โอเคเราก็ขับชิวๆแล้วกันนะเราก็ไม่ต้องรีบนะฮะนี่ไงมีให้แล้วนะฮะ นี่มีบูธในแผนที่ด้วยนะฮะ โอ้โห นี่ไงมาแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ มีรถให้เปลี่ยนด้วยเอาคันไหนดี อุ้ยคันนี้ก็สวยนั่นคันนั้นก็มา เอาคันไหนดีเดี๋ยวลองสกิดดูหน่อยสิเอาเอ้ยนี่ไง <laughs> สกิดแล้วเป็นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ขอลองบิ๊กฟุตโอ้โหบิ๊กฟุตมา3เลยครับท่านเราขับคันเขียวนี่แล้วกันนะฮะ นี่โอ้โหคันเขียวมันก็เท่ โอ้โหนี่ไงใกล้ถึงแล้วนะฮะกระโดดไม่ได้นะคันนี้ทำอะไรไม่ได้เลย บิดอย่างเดียวไปครับท่าน เอาเดียว มันจะขึ้นได้ปะเนี่ยผมว่า เอาได้เฉยเลยนะ ไม่ได้แล้วอ้าว เฮ้ยแต่ได้นะ อ๋อแสดงว่าเขาก็เตรียมรถมาให้ถูกแบบอยู่แล้วนะฮะนี่ไงมันไปได้อยู่ ไปได้เรื่อยๆเลยประเด็น โอ้เจ๋งว่ะเฮ้ยขึ้นได้ว่ะ เหมือนมันจะขึ้นไม่ได้นะแต่มันขึ้นได้นะฮะนี่เลย เออว่ะขึ้นได้เฉยเลยนะฮะ นี่ไงเหมือนมันจะหยุดนะแต่มันไม่หยุดนะฮะ เราดูภาพจากด้านหลังกันบ้างแล้วกันนะฮะโอ้โหตอนนี้เราขึ้นมาเหนือกว่าระดับเมฆด้วยซ้ำนะฮะตอนนี้นะฮะ และเราก็จะถึงแล้วนะฮะมันอยู่ด้านหน้าของเรานี่เองนะฮะไป เอานี่ยังไม่ถึงใช่ไหมเนี่ยเราขึ้นมากี่ชั้นแล้วเนี่ยน่าจะ5ชั้นแล้วนะฮะแสดงว่า ไอ้แผนที่นี้นะฮะมันมีประมาณสัก6ชั้นนะฮะน่าจะ7เลยแหละนะฮะ ถ้าขึ้นไปอีกผมว่าน่าจะมีอีกชั้นหนึ่งนะโอ้โหพระเจ้าช่วยทำไมมันสูงอะไรอย่างนี้ <laughs> เอาครับตอนนี้เราใกล้ถึงความจริงกันแล้วครับรถของเราก็โอ้โหเหนื่อยซะเหลือเกินมันบอกว่า รถบอกโอ้โหผมไม่ไหวแล้วครับจังหวะนี้มันสูงเหลือเกิน ยังไม่หมดใช่ไหมเนี่ยอ๋อนี่ไงถึงแล้วถึงแล้วมาดูซิว่ามีอะไรด้านบน อะไรนั่นน่ะ เดี๋ยว ผมนึกว่าถ้วยมาม่าครับนั่น อ๋อนี่ไงชาวเมือง Epsilon เหรอเนี่ยเราอาจจะต้องจอดรถดีๆหน่อยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเขาจะแตกตื่นกันนะ เฮ้ยเรามาอย่างสันติว่ะ อ๋อมีแบบนี้เหรอเนี่ยนึกถึงหนังการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลเลยนะฮะแล้วก็ เหมือนยานอวกาศ UFO เนาะ แล้วก็ชาว Epsilon นะฮะเขามีความเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวนะฮะอยากจะมา อยู่บนโลกนะฮะคล้ายๆกับ อยากจะมาขยายอาณานิคมบนโลกนั่นเองครับจะทำการเชื่อมสายพันธุ์กับมนุษย์นะฮะก็คือใช้สายพันธุ์ของมนุษย์ต่างดาวนะฮะเพื่อเชื่อมกับมนุษย์นะฮะแล้วก็ให้มนุษย์คลอดลูกแล้วก็กลายเป็นชาวมนุษย์ต่างดาวนั่นเองครับก็พูดง่ายๆก็คืออยากจะมาขยายพันธุ์บนโลกนั่นแหละนะฮะ ยังไง
Excuse me.
เฮ้ยทำไมเสียงเป็นผู้ชาย ว่าแล้วนี่มันมนุษย์ต่างดาวชัดๆมีเหมือนฐานทัพอยู่ด้านบนนะฮะเราอาจจะต้องสุ่มขึ้นไปสักที่แล้วกันเนาะ เราขอไปสีม่วงแล้วกันนะผมรู้สึกว่าสีม่วงนี่มันน่าจะมีความลับที่ซ่อนอยู่นะฮะปกติคนปกติเขาน่าจะไปสีฟ้าตรงกลางเนาะแต่ว่าผมอินดี้หน่อยนะฮะมาสีม่วงแล้วกันนะมาดูแล้วกันว่าด้านบน ในฐานทัพนี้นะฮะมีอะไรอยู่บ้างอ่ะเดี๋ยว ด้านบนนี่มันจะทำอะไรผมวะเนี่ยเฮ้ยไม่ทำอะไรนะเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นผมนั่นไงตรงนั้นเหมือนจะมีอะไรอยู่นะฮะมันยืนคุมกันอยู่นะ มีผู้ชายด้วยนะฮะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่โอ้ย ตรงนั้นมีอะไรนั่นน่ะไปดูหน่อยสิ มันคืออะไร เฮ้ยเจ็ตแพ็กนี่หว่า เราอาจจะต้องย่องไปนะฮะจังหวะนี้มันเห็นเราเปล่าวะ ไม่น่าเห็นนะ เราจะต้องย่องไปเพื่อจะ ขโมยเจ็ตแพ็กนะฮะโอ้ดูดิด้านบนตรงนี้ สุดยอด ประติมากรรมลับต่างๆนะฮะแล้วก็มี jetpack ตรงนี้ด้วยแสดงว่า jetpack ตัวนี้ก็คือที่สุดแล้วนะของสถานที่นี้นะฮะเราก็ขอรับ jetpack ไปแล้วกันนะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเดี๋ยว เจ็ตแพดพังนะฮะโอ้จังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นอ้าวงานเข้าแล้วผมจะลงไปยังไงเนี่ยแล้วผมจะลงไปด้านล่างยังไงครับพี่อย่าไปยุ่งกับมันแล้วกันนะตอนนี้รู้สึกว่ามันจะ <laughs> เป็นทหารที่ยืนอยู่เฉยๆนะฮะผมรู้วิธีลงไปแล้วนะก็คือเราต้องใช้รถถังตัวนี้แหละนะฮะ ก็จะลงไปด้านล่างนะฮะ เอาจังหวะนี้แถมให้หน่อยแล้วกันก่อนที่ผมจะไปแล้วครับจังหวะนี้ลาก่อนชาว Epsilon ลาก่อนครับชาว Epsilon ยิงหน่อยเฮ้ยยิงอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ เอ้ยไปแล้วนะฮะโอ้ด้านบนดูดิแต่ว่าเราน่าจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้งนะฮะเดี๋ยวมาดูแล้วกันพยายามตกน้ำตกน้ำไหมไม่ตก ฮึบเขาให้เอ้ยรอดว่ะรอด เอ้ยนี่ไงเราก็รอดลงมาด้านล่างอย่างปลอดภัยนั่นเองครับสรุปเลยแล้วกันว่าด้านบนของชาว Epsilon นะฮะเขามีเหมือนลัทธิ มนุษย์ต่างดาวที่ซ่อนอยู่นั่นเองนะฮะเราไม่สามารถมองเห็นได้แล้วนะฮะดูเหมือนว่า เราจะต้องปิดคลิปนี้แบบงงๆไปเท่านี้แหละนะโอเคประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมเนี่ยขอล้างเนื้อล้างตัวหน่อยแล้วกันนะฮะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม